สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ เจตาก็จะมาวางลาวพัฒนาค่ะ คลิปนี้ ลาวพัฒนาวันที่แปดเนาะค่ะ ที่เจตาจะมาวางในคลิปนี้เนาะ นี่จะเป็นประวัติของอ.ปอยเปตค่ะ วันที่หกที่ผ่านมาอ.ปอยเปตเข้าไป ตัววิ่งตัวรูดกะจับมือกันมาเนาะพี่น้อง มาทั้งสามทั้งสี่ บนออกสี่เจ็ดสาม ล่างเก้าสี่เนาะ ของอ.ปอยเปตตัวนิ่นตัวจอของเพิ่นเป็นสี่เก้าค่ะ เอฟ ซี อ.ปอยเปตไผใดน้ำเพิ่นบ่ค่ะ ใดน้ำก็ดีใจน้ำเด้อโศกมันแนวทางเพิ่นเข้าเนาะ วันที่หนึ่งก็เข้าไปอยู่ค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว แล้วก็วันที่สามสิบเนาะค่ะ หลุดไปงวดหนึ่งบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ อ.ปอยเปตกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ อ.ปอยเปตที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของอ.ปอยเปตค่ะ ลาวพัฒนาวันที่แปดเนาะ ตามต่อแนวทางใหม่ของอ.ปอยเปตค่ะ อ.ปอยเปตวันที่แปดเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดของเพิ่นมีสอง มีสองกับสามค่ะ สองตัวสองหางค่ะ สองสามสองสอง สามตัวกับสองหาง เจ็ดสองสาม สามสามแปดค่ะ วันที่แปดสองทุ่มครึ่งไปลุ้นกันเด้อค่ะพี่น้อง อ้าว สายมักหน่อย วิ่งรูดเด่นสองค่ะ เด่นสองรองสาม เด่นสองรองสามค่ะ เน้นที่สองสามเด้อค่ะพี่น้อง สองตัวเน้นที่สองสาม สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ สามสามแปด ชอบกระจัดค่ะ ขัดก็ผ่านอ.ปอยเปตค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไปจะไปต่อกับอ.ปอยเปตเนาะ แคปหน้าจอค่ะ เลขก็มีเขามีรูดเนาะค่ะพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เฮาก็พิจารณาเอาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ มีเขามีหลุดเป็นธรรมดา ชอบเฮาก็จัด ขัดเฮาก็ผ่านเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะต่อไป เป็นของเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มค่ะพี่น้อง สองตัวมาตัวเนาะ วันที่หกที่ผ่านมาของเซียนหนุ่ม ลาวพัฒนาออกสี่เจ็ด สี่เจ็ดสามสันต่อเอาเขียนผิดอีกแล้วบ่เจ๊ตาเจ้าวะติ โอ้ยเนาะสามเด้อค่ะพี่น้องสามเด้อกราบขอโทษขออภัย สี่เจ็ดสาม ล่างเก้าสี่ เซียนหนุ่มวิ่งบน บนก็เป็นบนเนาะพี่น้องเนาะเป็นเจ็ด วิ่งบนล่างแปดค่ะ เป็นจังใด เอฟ ซี ของเซียนหนุ่ม มีไผโศกไผมานบ่ค่ะ วันที่สี่เพิ่นก็หลุดไป มีไผวิ่งลูดน้ำเพิ่นบ่บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เซียนหนุ่ม วันที่หนึ่งเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะหกบนหกล่างเนาะ สี่งวดหลุดสองงวดค่ะเข้าไปกับสองงวดเนาะสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะเซียนหนุ่ม มาไปต่อไปใหม่ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เซียนหนุ่มให้มาแล้วค่ะแนวทางใหม่มือใหม่ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อวันที่แปด วันที่แปดของเซียนหนุ่มวิ่งบนล่างค่ะ บนก็เสร็จสามเนาะพี่น้องสี่ก็สิล่างเนาะ ของเซียนหนุ่ม บนสามล่างสี่ เด่นทอกันค่ะ สองตัวสี่หางสามห้าสามสี่สี่ห้าสี่แปด เบิ้ลก็จะมีสามสามสี่สี่ค่ะสามตัวสามหางสามสี่แปดสามสี่ห้าสามสามห้าค่ะ สายวิ่งสายรูด บนเป็นบนล่างเป็นล่างเป็นล่างเด้อค่ะพี่น้องเซียนหนุ่มเนาะ เอฟ ซี เพิ่น อย่าลืม เบิ้ล อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดสายเบิ้ล ของลาวพัฒนาเนาะ เอาชอบก็จัดค่ะพี่น้องขัดก็ผ่านเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เลขเข้าเลขหลุดก็เรื่องธรรมดาเนาะ อยากให้เข้ามันหลุดไปก็ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ เอฟ ซี ผู้น่าฮักเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน มาต่อกันค่ะไปต่อแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเซียนหนุ่มแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเซียนหนุ่ม แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณ วันที่หกที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวเข้าเจ็ดเนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะพี่น้อง ถือว่ายังไม่หลุดเนาะ วันที่สี่ก็หลุดไปค่ะ วันที่สี่หลุดไป วันที่หนึ่งเข้าเจ็ดหนึ่งตรงตรงบนเนาะค่ะ วันที่หนึ่งของซองสุวรรณ วันที่สามสิบส่งท้ายของเดือนเพิ่นเข้าไปวิ่งรูดเข้าตัวหนึ่งเนาะค่ะ เข้าสาม เท่ากับมาลุ้นตัวใหม่ไปต่อกับซองสุวรรณเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วมาพิจารณากันกราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาลุ้นตัวใหม่เพิ่นสองทุ่มครึ่งวันที่แปดเป็นวันศุกร์ค่ะ ลุ้นวันที่แปดวันศุกร์สองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาเนาะ ซองสุวรรณค่ะซองสุวรรณ ลาวพัฒนาเพิ่นวิ่งรูด หนึ่งกับสามค่ะ หนึ่งกับสาม สองตัวสี่หางค่ะ สองตัวสี่หาง หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งเก้า สามเก้า เบิ้ลหนึ่งหนึ่งสามสามค่ะ สามตัว สามหาง หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้า หนึ่งหนึ่งสามค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นเด่นทอกันเด้อค่ะพี่น้อง เด่นทอกันหนึ่งกับสามวงกลมไว้ถึงสองตัวเนาะค่ะ เน้นหนึ่งเจ็ดกับสามเก้าค่ะ สามตัวค่ะสามตัวสามตัวนี่หนึ่งหางเนาะเพิ่นเน้นให้ หนึ่งสามเก้า เอาชอบกระจัดคัดกระพานค่ะ แนวทางของซองสุวรรณเนาะ สายวิ่งสายลูดสายวิ่งสายลูดค่ะพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้ลาวพัฒนาเพิ่นเด่นถึงสองตัวเด้อค่ะหนึ่งกับสาม วงกลมให้ถึงสองตัว จับตามองพิจารณากันค่ะชอบกระจัดขัดกระพานเนาะ ลาวพัฒนากราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณหลายๆค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ที่เขามาให้กำลังแรงใจทางช่องของเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์ให้เจตานะ คลิปนี้คัน คนใหม่เนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ถ้าผ่านมาเห็นยังบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเนาะค่ะ แล้วเจ๊ตาก็จะวาง คิว อาร์ Code ของอันอยู่หน้าคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าอยากเข้ากลุ่มค่ะ เข้ากลุ่มนำช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ เข้าไปทางไลน์ แอดไลน์ไป เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่มค่ะ ดึงเข้ากลุ่มฟรีเนาะ ถ้าเห็นก็แอดไลน์เข้าไป แต่อยากเข้ากลุ่มนำเจ๊ตา เข้ากลุ่มฟรีค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน สุขภาพให้แข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ